สวัสดีครับ ครูพละพาติวนะครับ วันนี้ครับจะพาทุกท่านมารู้จักเกี่ยวกับ อย่างสองอย่างนะครับ อย่างสองอย่างในที่นี้ที่พูดถึงเนี่ยมันมีความละม้ายคล้ายคลึงกันนะครับ แต่มันก็มีหลักที่ไม่เหมือนกันอยู่บ้างนะครับ และมันก็เป็นการผิดวินัยอย่างร้ายแรงมากเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำตารางออกมาอย่างนี้นะครับ ผมจะทำตารางออกมาก่อน นี่ตารางอย่างนี้นะครับ ตารางมันก็จะเบี้ยวๆหน่อยนะ นะครับ อ่านี่นี่คือตารางของผม อ่านี่ตาราง อ่าก็มีตารางฝั่งนี้เหมือนกัน นี่อยู่สองตาราง อ่า สองตารางครับ นี่สองตารางแบบนี้เดี๋ยวคุณจะมาทำความเข้าใจกันพร้อมไปกับผมนี่แหละนะครับว่าสองตารางนี้มันมียังไงแล้วมันคืออะไรนะครับอ่ะเริ่มเลยนะ อย่างแรกเลยนะครับ คุณจะต้องรู้จักสิ่งนี้แน่นอนเพราะว่าคุณจะไปสอบเนี่ยคุณต้องทำความเข้าใจหนึ่งคือ ละทิ้ง และสองคือ ทอดทิ้งครับ อ่า ทอดทิ้งกับละทิ้งเนี่ย บอกตรงๆเลยนะมันคือ วินัยร้ายแรงครับ มันคือวินัยร้ายแรงได้เลยนะครับ อ่าตามนี้นะครับเนี่ย ดูนะ ละทิ้งกับทอดทิ้งเนี่ยซึ่งมันเหมือนกันใช่ไหมเพราะมันมีคำว่าทิ้งเหมือนกันแต่มันจะมี keyword ในการจำอยู่แค่นี้ครับอ่าคุณมาดูละทิ้งก่อนละทิ้งคือคุณเนี่ย ไม่อยู่ครับ คุณไม่อยู่ ไม่อยู่ปฏิบัติหน้าที่นะครับไม่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ ไม่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ส่วนทอดทิ้งเนี่ยคือคุณอยู่ครับ คุณอยู่อยู่นะอยู่ อ่าอยู่ครับ อยู่นะแต่ไม่ทำงานครับ เหมือนเหมือนกันไหมมันไม่เหมือนกันเห็นไหมคือละทิ้งเนี่ยคือไม่อยู่ปฏิบัติหน้าที่แต่ไอ้ทอดทิ้งเนี่ยคือคุณอยู่แต่คุณไม่ทำงาน <laughs> มันคล้ายๆกันอ่าแต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะครับเช่นอะไรเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ฟังนะถ้าเป็นละทิ้งเนี่ยนะครับ ละทิ้ง อ่าคุณดูละทิ้งนะไอ้ละทิ้งคือคุณเนี่ยมาสแกนนะสแกนหน้า สแกนหน้าหรือ ลงชื่อ ใช่ไหมลงชื่อหรือจะเซ็นชื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่คุณเคยเจอในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วคุณก็หายไปเลย หายออกนอกลอกนอกโรงเรียนไปเลยอย่างเงี้ย คุณก็หายไปเลย คือคุณคุณไม่ทำงานอ่ะคือคุณมาสแกนหน้ามาเซ็นชื่อแล้วคุณก็หายไปเลยนะครับก็คือคุณไม่อยู่ทำงานนั่นเองเขาเรียกว่าละทิ้งหน้าที่ราชการนะครับ ส่วนทอดทิ้งเนี่ยคือคุณเนี่ยมาแต่คุณไม่ไม่ไม่ทำงานอ่ะ เช่น ปล่อยให้งานค้างคางานไม่ทำอย่างเงี้ย งานไม่ทำ ไม่สอน อย่างเงี้ยครับ คืออย่างเงี้ยคือคุณทอดทิ้งครับ อย่างเช่น ถึงเวลาคาบสอนคุณแล้วเนี่ย ถึงคาบสอนแล้วนะ ถึงคาบสอนอ่า ถึงคาบสอนแล้วคุณก็ไม่เข้าแม่งเลย อย่างเงี้ยคือไม่ไม่เข้าสอนเลยเฮ้ย อย่างเงี้ย นี่ก็คือคุณก็คือเป็นการทอดทิ้งเหมือนกันครับ ทอดทิ้งโดยที่คุณไม่สอน นี่ก็คือเป็นละทิ้งกับทอดทิ้งคุณคุณคุณจำง่ายๆแบบนี้แหละ มันเป็นวินัยของข้าราชการ ทำไมต้องเป็นวินัยร้ายแรงด้วย ก็คือมันอาจจะส่งผลเสียต่อต่อราชการได้นะครับ ก็คือถ้าเป็นการละทิ้งนะครับ ละทิ้งเนี่ย นะครับ แต่ผมจะโยงมานะ มันจะผิดวินัยร้ายแรงยังไงนะครับ ถ้าคุณละทิ้งไปเนี่ยเกินสิบห้าวัน โดยไม่มีเหตุอันควร คือคุณผิดวินัยร้ายแรงนะครับ อ่า นี่คือคุณผิดวินัยร้ายแรงเลยนะ นะครับ อ่า เดี๋ยวผมขึ้นมา นี่นะครับ คือถ้าคุณละทิ้งหน้าที่ราชการไปแล้วเนี่ย คือคุณไม่มาโรงเรียนเลย คุณมาเซ็นชื่อแล้วคุณก็หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย สิบห้าวันเกิน สิบห้าวันทำการนะครับ เกิน สิบห้าวันเนี่ย โดยมีพฤติกรรมที่แสดงถึงความจงใจ คุณจงใจที่จะไม่มาด้วย เออ ไม่ปฏิบัติตามระเบียบของราชการ ราชการผู้บังคับบัญชาสั่งคุณ คุณก็ไม่มา คุณไม่สนใจ คุณไม่กลัวมึงหรอกอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย คุณทำอย่างเงี้ย มันผิดใช่ไหมครับ มันเกิน สิบห้า วัน โดยไม่มีเหตุอันควรเนี่ย คุณผิดวินัยอย่างร้ายแรงเลยนะครับ อ่ะ อันนี้คุณก็จำไว้เป็นนะครับ ไว้เป็นเทคนิคนะครับในการนำไปสอบแล้วกันเนาะ ระหว่างละทิ้งกับทอดทิ้งเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ ละทิ้งก็คือผมเน้นอีกรอบนึงนะ ละทิ้งก็คือเป็นการที่คุณเนี่ยไม่อยู่นะครับ ไม่อยู่ อ่า ละทิ้งเนี่ยคือคุณไม่อยู่นะครับ ส่วนทอดทิ้งเนี่ยคือคุณอยู่นะครับ อยู่แต่คุณไม่ทำงานน่ะ กับ ละทิ้งก็คือไม่อยู่ <laughs> มาเซ็นชื่อแล้วก็หายไปเลยนะครับ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ครูพละพาติวก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับ ยังไงก็เราจะไปเป็นราชการนะครับ ไปเป็นข้าราชการในอนาคตนะครับ คุณจะต้องไปทำเพื่อเด็กๆนะครับ ไปทำเพื่อประชาชนนะครับ ยังไงก็ตั้งใจนะครับ อ่านหนังสือเยอะๆนะครับ แล้วก็จะได้ประสบความสำเร็จไวๆครับ สำหรับวันนี้ครูพละพาติวฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ